ไปกินเกาเหลาโจ๊กหมูกัน วันนี้เรามาเดินตลาดเช้าตรงสุประภาดอนเมือง โจ๊กร้านลุงยงเนี่ยเนื้อจะเนียนแบบเนียนมากๆ ไม่ได้มีขายแค่โจ๊กนะ ต้มเลือดหมูก็มี เมนูนี้คือแบบดีมาก เกาเหลาโจ๊กหมู
อารมณ์
ก็คือแบบเด็กอ้วนไง อยากกินโจ๊กแต่อยากกินหมูเยอะๆฉันชอบตรงที่มีกระเทียมเจียวเนี่ยแหละ
และ
ใส่ขิงใส่หอมโรยพริกป่นนิดหน่อย เธอมันแบบจีมาก หมูจะแบบเด้งๆ กินคู่กับปาท่องโก๋กรอบๆเอาให้ฉ่ำเลยนะ แล้วราคาเธอให้ทายว่าจานเนี้ยเท่าไหร่ เป็นเมนูที่บอกได้เลยว่าต้องไปลองอ่ะเธอดูตักไปทางไหนก็คือเจอหมูมีเนื้อโจ๊กเนียนๆแบบนิดหน่อยฉันว่าจะไม่แล้วนะ
จะ แต่ฉัน
ไม่รอดนี่ขาวกรอบๆกรุบกรับเนี่ยก็เติมไม่อั้น ของแถวเนี้ยเขาราคาดีงามมากขนมครกต้นหอมเนี่ยเดี๋ยวนี้ก็หากินยากความที่เขาแบบใส่กะทิลงไปก่อนก็โรยหน้าด้วยกะทิเค็มๆข้างบนไส้ให้เลือกหลายไส้
ชอบ แล้ว มี
และที่สำคัญกระทงเนี้ยยี่สิบห้าบาท มันจะแบบมีความนัวๆเค็มๆอยู่ด้านบน นี่จ้ะหน้าอื่นเขาก็ฉ่ำไม่แพ้กัน ปังแค่ไหนละเธอ แก้วเนี้ยสามสิบบาท